ร่วมวางพวงมาลาค่ะ ลำดับแรกเรียนเชิญท่านนายกเทศ
ไม่รู้ตามรู้แต่ ผมหาลายผมไม่เจอดิอ๋อนี่
ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงสงขลาในนามศาลยุติธรรมแห่ง
หัว ขอให้ผู้ที่ชุมนุมกันณสถานที่แห่งนี้ พร้อมใจ
ทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เอาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจังหวัดสงขลา รัชกาลที่ห้าจำนวนสิบสองราย ดังนี้ หนึ่งห้านายธีรพลสาครินทร์ นายพิทักษ์เสนาพิทักษ์กุล เจ็ดนายบุญลือแท้โค
ขอบคุณท่านนายกศาลจังหวัดสงขลานายเจษฎาจิตรัตน์ค่ะกล่าวขอบคุณค่ะ
ของพวกเราชาวจังหวัดสงขลา ในการที่จะนี้ครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา
น้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันนี้นะคะ ประจำจุดบริเวณใกล้ๆกับทางด้านพิธีกรนะคะ